ยาจ๋านะฮะแม่นะฮะเธอสวยจริงๆนะครับนะฮะคนนี้นะครับเดินทางมาจากภาคใต้เลยทีเดียวนะครับขอบคุณมากที่มาไกลถึงขนาดนี้นะฮะครับนะฮะชื่อน้องปยาใช่ไหม อ๋อสายไหม <laughs> โทษทีโทษทีน้องสายไหมเมื่อกี้ถ่ายแวบๆอยู่นะฮะน้องสายไหมนะฮะครับนะ เดินทางมาจากจังหวัด สุราษฎร์ธานีนะฮะแหล่งใต้ได้ไหม แหล่งใต้ได้นะครับเพราะเป็นคนใต้นะฮะหน้าตาขาวสวยขนาดนี้นะฮะและที่สำคัญคือมีผัวหรือยังฮะ โสดเนาะยังมีใครเอานะฮะอยากได้ใช่ไหมฮะ <laughs> อยากได้อยู่นะฮะหนุ่มๆที่อยู่ทางบ้านนะฮะติดต่อมาเลยพี่แจ็ครู้จักเธอดีครับนะฮะสะดือเธอจะสวยขนาดไหนนะฮะเมื่อกี้เธอแค่ขี้ไคลออกอยู่ครับนะต้องมาดูกันนะครับนะฮะมากับเพื่อนสาวใช่ไหม นะฮะคนนี้ใช่ไหมฮะเพื่อนเธอ ชื่อน้องอะไรเรา ชื่ออะไร ชื่ออัน นะน้องอันนะฮะนะครับแล้วก็หนุ่มรูปหล่อกระดอไม่มี นะชื่ออะไร โอเคน้องนุ่นนะฮะโอเคครับกับบรรยากาศสนุกสนานกับร้านแจ็ค ดอสันนะฮะนี่คือของจริงนะฮะกับชีวิตแจ็ค ดอสันนะครับนะตามเธอมาครับน้อง อะไรนะ <laughs> มันมีคนชื่อสายไหมเอาสายสายไหมขาวมากเลยกล้องนี้เนาะโอเคครับตามเธอมาครับนะฮะโอเคอย่าเบ่งท้องนะฮะอย่าเบ่งท้องเด็ดขาดนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือนะฮะ ห้ามเยี่ยวราดนะครับนะฮะ สะดือของสายไหมไม่เจ็บครับนะฮะที่ทำนายไว้แล้วนะครับนะฮะครับมาดูกันนะฮะว่าจะเจ็บไหมนะครับนะ ครับผ่อนคลายนะฮะนะครับนะฮะ ครับความสวยงามจะอยู่ตรงนี้ครับนะฮะสาวๆทุกคนที่อยากเจาะสะดือครับนะฮะบอกได้เลยว่าได้แค่นี้ครับนะฮะรับรองว่าไม่เจ็บอย่างแน่นอนนะครับนะฮะ โอเคครับนะฮะนิดเดียวนะฮะ แต่มันจะได้กลับขึ้นมาคือความสวยงามนะฮะแล้วก็ เป๊ะมากแค่นั้นเองนะครับนะฮะโอเคนะฮะ เรียบร้อยครับน้องสายไหมนะฮะครับนะฮะขอปล่อยมือหน่อย ข้อห้ามครับสายไหมนะฮะอย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกนะฮะบริเวณที่เจาะไปมันจะอักเสบมันจะไม่หายนะฮะส่วนข้างล่างกระแทกได้เกี่ยวได้นะครับการอยู่การกินฮะกินได้ทุกอย่างครับหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบนะฮะกินได้เลยมีเพศสัมพันธ์เหมือนเดิมครับหลายคลิปนะฮะที่พี่แจ็คจับน้องๆหมุนอย่างนี้ฮะว่าพี่จับตูดเขานะฮะมันไม่ใช่นะครับนะกรุณาคิดกันใหม่นะฮะทั่วโลกเลยนะฮะร้อยสิบเก้าประเทศครับที่ดูพี่แจ็ค ดอสันนะฮะ โอเคนะฮะสายไหมจ๋าบอกกับกล้องได้เลยว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนจ๊ะ เอ้ยเจือเจือฮะนี่กางเกงน่ะไม่มันจะไปหนีบมันเอานะฮะดึงออกมาก่อนนะครับโอเคนะอ้าวยิ้มครับบ๊ายบายจ้ะนะโอเคครับนะ